เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูนี้กันคือ ข้าวผัดไส้กรอกนะครับด้วยไมโครเวฟ ทานคู่กับซอสพริกและซอสมะเขือเทศ สวัสดีครับเพื่อนๆอยากกินข้าวผัดนะครับ แต่ ไม่มีเตา ไม่มีกระทะ ใช้วิธีนี้เลย ไปดูกันเลยครับ อันนี้สิ่งที่เพื่อนๆเห็นอยู่คือวัตถุดิบที่เราจะใช้นะครับ ก็มีข้าวกล้อง มีถั่วฝักเขียว มีไส้กรอก มีแครอท มีเห็ด แล้วก็พริกหวาน เมนูนี้คือ ข้าวผัดไส้กรอก ทำด้วยไมโครเวฟ และนี่ก็คือส่วนผสมที่ เตรียมไว้แล้ว ในส่วนของ ไส้กรอก เห็ดที่เป็นชิ้นเล็กๆเหล่านี้ เราจะผสมไปกับข้าวเลย ส่วน ในฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องเคียงที่จะวางไปบนจาน ขั้นตอนแรกก็คือการทำข้าว โดยที่เราไม่ได้ผัด เพราะฉะนั้น เราจะทำเหมือนผัด ใส่ข้าวลงไปก่อน และตามด้วยส่วนผสมลงไปครับ ที่จะมีแครอท ขิง ไม่ใช่ขิงครับ เห็ด ไส้กรอก แล้วก็ถั่ว อันนี้เราจะใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปผสม ทำเหมือนผัดนะครับ เราก็จะทำการ เหมือนเราผัด เหมือนเราผัดข้าวในกระทะ ครับ พอให้เข้ากัน ทีนี้พอ ทำเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็จะ มาใส่ ในจานนะครับ โดยการที่เราจะ ทำแบบนี้นะครับ เพื่อเราจะจัดการกับข้าวแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะเอา ข้าวนี้ไป อบในไมโครเวฟ เมื่อเราใส่มาแล้วนะครับเราก็มาแต่ง จัดแต่งเพื่อให้ ตัวข้าวนี้นะครับ อยู่ด้านหนึ่ง ของจานนะครับเพื่อที่จะใช้พื้นที่ ในส่วน อื่นไปวางผักวางไส้กรอก จากนั้นเราก็จะใส่ ผักเข้าไปนะครับที่เป็นเครื่องเคียงก็จะเป็นแครอท แล้วก็เห็ด แล้วก็ถั่วฝักเขียวนะครับ เดี๋ยวก็จัดในจานอีกสัก หน่อยหนึ่งเพื่อความสวยงามก่อนจะเอาไปอบ ให้ใส่กระเทียมหั่นลงไปด้วยนะครับแล้วก็เอาไปอบ หนึ่งนาที ตอนนี้อบสุกแล้วนะครับหนึ่งนาที ทีนี้เราก็จะใส่ ไส้กรอกกับ พริกหวานลงไป เราจะวางไส้กรอกไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยพริกหวาน จากนั้นเราก็จะไปอบอีก หนึ่งนาทีนะครับ อบทั้งหมดรวมกันอีกหนึ่งนาที อันนี้ก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งนาที ดูจากเนื้อไส้กรอกก็สุกจน แตกออกมาเลยนะครับ แต่นี้ เรามาดูในรายละเอียดนิดหนึ่ง เราขยายขึ้นมาดู รอบๆจานนะครับ ตัวเนื้อไส้กรอกนะครับ ตัวข้าว ครับก็ดูน่าทานแล้วก็ส่วนเครื่องเคียงก็จะเป็น พริกหวานนะครับให้สีเหลืองสีเขียวสีส้มก็ตัดกันทำให้จานนี้ออกมาดู สดใสนะครับ ในเรื่องของ เมนู เรื่องของผัก สีสันเป็นสีที่ สมบูรณ์นะ ดูน่าทาน แต่นี้ เราก็จะเสิร์ฟไปกับ ซอสนะครับ ไปทานคู่กัน นี่ครับ ก็จะเป็นเมนูที่ทานได้ทุก คนนะครับในครอบครัว ก็ไม่ ไม่ต้องมีกระทะไม่ต้องมีเตาก็ทำได้นะครับด้วยไมโครเวฟนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ